สวัสดีครับ น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเข้าใหม่ทุกๆคน พี่ชื่อนายณัฐพันธ์อุดมสิทธิพัฒนา เป็นตัวแทนจากสภานักศึกษาภาคปกติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำน้องๆให้รู้จักกับสภานักศึกษาภาคปกติ อัตลักษณ์สภานักศึกษานะครับ คือพิทักษ์สิทธินักศึกษา พัฒนาอย่างโปร่งใส บริหารอย่างเต็มใจ สร้างมิติใหม่แห่งกิจกรรม สภานักศึกษานะครับจัดตั้งขึ้นตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ว่าด้วยองค์การนักศึกษาระดับปริญญาตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อให้ดำเนินงานพัฒนากิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ นำไปสู่การพัฒนานักศึกษาให้มีภาพลักษณ์ตามมาตรา แปด วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิและคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยครับ สถานที่ตั้งสภานักศึกษานะครับ สำนักงานสภานักศึกษาตั้งอยู่ที่สำนักงานองค์การนักศึกษา อาคารศูนย์รวมกิจกรรมนักศึกษา อาคารที่ สามสิบสี่ ชั้นหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สภานักศึกษามีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับ หนึ่ง พิจารณาให้ความเห็นชอบ กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ ขององค์การบริหารนักศึกษา ซึ่งไม่ขัดต่อระเบียบ ข้อบังคับใดๆของมหาวิทยาลัย และเสนอให้มหาวิทยาลัยให้ความเห็นชอบ สอง กำกับดูแลและสนับสนุนการบริหารนักศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาม พิจารณาให้ความเห็นชอบ และอนุมัติงบประมาณตามโครงการต่างๆขององค์การบริหารนักศึกษา สี่ ตรวจสอบการดำเนินงาน การเงิน การบัญชี และควบคุมการใช้จ่ายเงินขององค์การบริหารนักศึกษา ห้า ส่งเสริม รักษาความสามัคคี และสัมพันธภาพอันดีระหว่างนักศึกษา อาจารย์ และมหาวิทยาลัย หก เปิดอภิปรายเพื่อซักถามข้อข้องเกี่ยวกับการบริหารงานขององค์การนักศึกษา เจ็ด เรียกคณะกรรมการบริหารองค์การนักศึกษา หรือคณะกรรมการสโมสรนักศึกษามาชี้แจงการปฏิบัติงานได้โดย คณะกรรมการสภานักศึกษาเข้าชื่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของคณะกรรมการทั้งหมด ครับ กิจกรรมที่สภานักศึกษาได้เข้าร่วมนะครับในปีที่ผ่านมานะครับ ในภาพแรกจะเป็นกิจกรรม ไหว้ย่านะครับ คือกราบสักการะท้าวสุรนารีที่น้องๆปีหนึ่งเข้าใหม่ทุกๆคนนะครับ จะได้เข้าร่วมในกิจกรรมนี้ ภาพที่สองนะครับจะเป็นภาพกิจกรรม รับน้องนะครับ ที่พี่สภานักศึกษาได้ ทำบูธนะครับ จัดตั้งที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินในการทำกิจกรรมร่วมกับน้องปีหนึ่งนะครับ นี่เป็นภาพประกอบนะครับในที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ ที่พี่ๆเนี่ยได้แสดงแล้วก็น้องๆได้มีส่วนร่วมไปด้วยกันนะครับ ระหว่างพี่สภากับน้องนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งครับในภาพนี้ครับจะเป็นการประชุมของสภานักศึกษานะครับ เพื่อปรึกษาหารือหาข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ เพื่อมาปรับใช้หรือแก้ไขนะครับ ในการจัดกิจกรรมของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพที่สภานักศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ จะเป็นในช่วงโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับ ทางสภาเนี่ยก็ได้แจกข้าวกล่องนะครับ รวมทั้งถุงยังชีพและเจลแอลกอฮอล์นะครับ ให้กับผู้ประสบภัยหรือผู้ที่กระทบกับผลสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในปัจจุบันครับผู้นำนะผู้นำสภานักศึกษานะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสาม ของสภานักศึกษานะครับ ก็คนแรกนะครับ นายสุริยวุฒิยัดกระโทก ประธานสภานักศึกษา สอง นายปฏิภาณสมพันธ์เพียง รองประธานสภานักศึกษาคนที่หนึ่ง สาม นางสาวสิรินันท์ทันใจ รองประธานสภานักศึกษาคนที่สอง สี่ นางสาวศศิประภาสละวิเชียร เลขานุการสภานักศึกษา ห้า นายวิสรุตหนูกลาง เหรัญญิกสภานักศึกษาครับ ครับ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่มีใจรักในการทำกิจกรรมนักศึกษามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกิจกรรม และพัฒนารูปแบบกิจกรรมไปด้วยกันกับสภานักศึกษา ติดตามพวกเราได้ที่เพจสภานักศึกษาภาคปกติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ น้องๆครับ พี่หวังว่าจะได้เห็นน้องๆนะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมาอยู่ที่ครอบครัวสภานักศึกษาของเรานะครับ สภานักศึกษาของเราเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัว น้องๆที่มีใจรักในการทำกิจกรรม มุ่งเน้นในการพัฒนาตนเองนะครับ พี่หวังว่าจะมาเป็นครอบครัวสภานักศึกษาด้วยกัน สภานักศึกษาภาคปกติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ